มาล้วงลึกและไขความลับ วิธีคิดอะไรที่มหาเศรษฐีระดับโลกเขามีกัน เพราะความร่ำรวยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากวิธีคิดที่แตกต่าง และมันเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นเศรษฐีพันล้านได้จริง ๆ จากตัวอย่างของมหาเศรษฐีระดับโลกที่คุณจะได้ฟังในคลิปนี้ สวัสดีครับ คุณกำลังฟังขายไอเดีย Podcast อยู่กับผมสมคิดครับ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงสามารถประสบความสำเร็จระดับโลกได้ ทั้งที่ก็เกิดมามีสองมือสองเท้าเหมือนกันกับเรา บางคนเรียนไม่จบด้วยซ้ำ หรือบางคนก็เคยล้มเหลวมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน และยิ่งไปกว่านั้น บางคนยังเคยถูกปฏิเสธมาแล้วมากมาย แต่พวกเขากลายเป็นตำนานที่ทั้งโลกต้องพูดถึง อะไรคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากเรา วันนี้ผมอยากชวนคุณมาหาคำตอบผ่าน สิบ mindset สำคัญที่คนสำเร็จระดับโลกเขามีเหมือนกัน รับรองว่าฟังจบคุณจะมองโลกใบนี้ต่างไปจากเดิม และเริ่มเปลี่ยนแนวคิดเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จของตัวเองได้อย่างแน่นอน พร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ mindset ที่ หนึ่ง ฉันคือผู้รับผิดชอบชีวิตของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นสตีฟ จ็อบส์ โอปราห์ วินฟรี หรืออีลอน มัสก์ พวกเขาไม่เคยโทษคนอื่น ไม่โทษพ่อแม่ ไม่โทษรัฐบาล ไม่โทษโชคชะตา เพราะพวกเขามี mindset ที่ว่า ชีวิตของฉัน ฉันคือคนเดียวที่ต้องรับผิดชอบ ถ้าทุกอย่างพัง แปลว่าเรายังทำได้ไม่ดีพอ ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงโลก เราต้องเปลี่ยนตัวเองก่อน นี่คือจุดเริ่มต้นของพลังที่แท้จริงครับ mindset ที่ สอง ล้มได้แต่ต้องลุกให้ไว ทุกคนเคยล้มกันทั้งนั้นครับ คนธรรมดา ล้มแล้วรอเวลา แต่คนสำเร็จส่วนใหญ่ ล้มแล้วเรียนรู้ พร้อมกับลุกให้ไวที่สุด คุณรู้ไหมว่า แจ็ค หม่าเคยถูกปฏิเสธจากงาน เค เอฟ ซี มีผู้สมัครงาน ยี่สิบสี่ คน รับเข้าทำงาน ยี่สิบสาม คน และเขาคือคนเดียวที่ไม่ได้ทำงานนี้ แต่เขาไม่ปล่อยไอ้ความล้มเหลวเป็นจุดจบ เขาใช้มันเป็นเชื้อเพลิง เพราะ mindset ของเขาคือ ความล้มเหลวไม่ได้แปลว่าฉันแพ้ แต่อาจแปลว่ามันไม่ใช่ที่ของฉันต่างหาก และถ้าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่เคยล้มเหลวมาก่อน นั่นแปลว่ายังมีที่ใหม่ที่ดีกว่าเดิมเสมอรอคุณอยู่ครับ อย่ายอมแพ้เด็ดขาด มาต่อกันที่ mindset ที่ สาม เรียนรู้ไปตลอดชีวิต บิล เกตส์อ่านหนังสือปีละ ห้าสิบ เล่ม วอร์เรน บัฟเฟตต์ใช้เวลาวันละ ห้า ชั่วโมงกับการอ่าน คนสำเร็จรู้ว่าความรู้คืออาวุธ และโลกเปลี่ยนไปทุกวัน ถ้าเราไม่เรียนรู้เราจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง mindset ของพวกเขาคือ ฉันต้องเก่งขึ้นในทุกๆวัน ไม่ใช่รอให้โลกใจดีกับเรา อย่างน้อยๆ เราก็ต้องรู้ให้มากกว่าคนทั่วไปเพียงเล็กน้อย ก็ถือว่าคุณนำหน้าพวกเขาแล้ว และการไม่รู้อะไรเลย มันจะทำให้คุณเป็นผู้ตามไปตลอดชีวิต อย่าหยุดที่จะหาความรู้ให้ตัวเองครับ เพราะการที่คุณไม่รู้อะไรเลย มันน่ากลัวกว่าที่คิด mindset ที่ สี่ ฟังดูอาจจะน่าเบื่อ แต่มันต้องคิดให้ได้แบบนี้ครับ นั่นคือ คิดและวางแผนระยะยาวให้เป็น คนทั่วไปชอบผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทันที แต่คนสำเร็จคิดแบบนักลงทุนระยะยาว พวกเขาเข้าใจว่าความสำเร็จมันต้องใช้เวลา เหมือนปลูกต้นไม้ ต้องรดน้ำและรอวันงอกงาม เจฟ เบโซส เคยบอกไว้ว่า Amazon ใช้เวลาถึง สิบ ปี กว่าจะมีกำไรจริง ๆ และถ้าคุณอยากสำเร็จในแบบที่ยั่งยืน คุณต้องฝึกใจให้โฟกัสที่การเติบโตในระยะยาว ไม่ใช่แค่คิดวันต่อวัน มันอาจจะยากในช่วงแรก แต่เมื่อคุณฝึกคิดแบบนี้ไปเรื่อยๆ ความคิดของคุณจะเฉียบคมมากยิ่งขึ้น มองไกลออก คิดแบบคนรวยได้ คุณก็รวยได้แบบเขา เรื่องนี้พิสูจน์มาแล้วว่าจริงครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคนส่วนมากถึงอยากรู้วิธีคิดของคนรวย เพราะเมื่อรู้แล้ว คุณก็สามารถคิดและทำตามพวกเขาได้เลย อย่าเพิ่งเหนื่อยหรือหมดแรงกันนะครับ ไปต่อกันที่ mindset ที่ ห้า ไม่รอแรงบันดาลใจ ต้องลงมือทำทันที คุณคิดว่าอีลอน มัสก์รู้สึกขี้เกียจไหม ที่ต้องทำงานวันละ ยี่สิบ ชั่วโมง แน่นอนว่ามันต้องมีบ้างล่ะ แต่เขาไม่รอแรงบันดาลใจ เขามี mindset ที่ว่า ฉันจะลงมือทำแม้ยังไม่พร้อมก็ตาม คนธรรมดารอให้มีอารมณ์ก่อนค่อยลงมือทำ แต่คนสำเร็จใช้การกระทำเป็นตัวเรียกแรงบันดาลใจ ลงมือทำไปก่อน แล้วแรงบันดาลใจจะตามมาเอง ลองทำกันดูครับ แล้ว mindset ที่ หก ล่ะ คืออะไร บอกเลยว่าสุดยอดมากครับ นั่นคือให้มองความล้มเหลวเท่ากับข้อมูลที่เรามี คนที่ไม่เคยล้มเหลว เขาจะไม่มีข้อมูลที่ดี เท่ากับคนที่ล้มเหลวหรือพลาดมาก่อน ทอมัส เอดิสันเคยล้มเหลวมากกว่า หนึ่งพัน ครั้งในการประดิษฐ์หลอดไฟ แต่เขาบอกว่าฉันไม่ได้ล้มเหลว หนึ่งพัน ครั้ง ฉันแค่พบ หนึ่งพัน วิธีที่มันไม่ work เป็นยังไงครับ นึกภาพออกเลยใช่ไหมครับ ว่าข้อดีของการล้มเหลวเป็นยังไง คนสำเร็จมองความล้มเหลวว่าไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่มันเป็นข้อมูลที่มีค่าที่สุด ที่แม้แต่คู่แข่งก็ไม่อาจรู้ได้ และถ้าคนเปลี่ยนมุมมองนี้ได้ ทุกครั้งที่ล้มเหลว มันจะกลายเป็นครูที่ดี ไม่ใช่การถูกลงโทษนะครับ mindset ที่ เจ็ด ข้อนี้ คนธรรมดาไม่เข้าใจ นั่นคือ ต้องทำเกินความคาดหวังของคนอื่น คนสำเร็จไม่ได้ทำแค่ผ่านๆ พวกเขาทำให้มันแตกต่าง และต้องโดดเด่นมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ พนักงานธรรมดาทั่วไปทำงานให้ครบชั่วโมง แต่คนอย่างโคบี้ไบรอันซ้อมหนักกว่าคนอื่นตั้งแต่ตอนตีสี่ เพราะ mindset ของเขาคือ คนธรรมดาทำแต่สิ่งที่จำเป็น แต่คนสำเร็จระดับโลกทำในสิ่งที่ไม่มีใครอยากทำ Mindset ที่ แปด ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่เก่งกว่าคุณ จิมโรนเคยพูดว่า คุณคือค่าเฉลี่ยของ ห้า คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด คนสำเร็จจึงเลือกสภาพแวดล้อม พวกเขาเลือกคนที่เก่งและฉลาด เลือกอยู่กับคนที่ดันเราให้เติบโต ไม่ใช่ฉุดเราให้ติดอยู่ที่เดิม คุณผู้ฟังก็อาจจะคิดว่า มันจะไปหาจากที่ไหน คนที่เก่งกว่าเรา แล้วเขาจะยอมสังคมด้วย มันก็จริงครับ แต่ถ้าเราคู่ควรกับสังคมนั้น ยังไงเขาก็ต้อนรับคุณอยู่ดี การจะหาสังคมที่ดี ต้องทำให้ตัวเองดีและคู่ควรก่อน นี่คือสิ่งที่คนสำเร็จเขารู้กัน เกือบจะครบทั้งหมดแล้วครับ อย่าเพิ่งเบื่อ มา มาต่อกันที่ mindset ที่ เก้า ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตน คนรวยระดับโลกไม่คิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่าง พวกเขาฟังมากกว่าพูด เรียนรู้จากคนอื่นเสมอ ความอ่อนน้อมไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่มันแปลว่าคุณมี mindset แบบเติบโต พร้อมที่จะเปิดใจ รับฟังและเรียนรู้จากผู้อื่น คนที่คิดว่าตัวเองเก่งแล้ว รู้หมดแล้วทุกอย่าง คนแบบนี้อันตรายมากๆ ที่จะไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ควรจะเป็น ถ้าคุณไม่อยากหยุดอยู่ที่เดิม จงเปิดใจเรียนรู้ และจงเป็นน้ำครึ่งแก้วให้ได้ไปตลอดชีวิตยิ่งดีครับ สุดท้าย ท้ายสุดกับ mindset ที่ สิบ เป้าหมายใหญ่ ๆ เริ่มต้นที่ก้าวเล็กๆ ทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เริ่มจากก้าวเล็กๆ กันทั้งนั้น คุณมีเป้าหมายที่ใหญ่ดีเลยครับ เพราะมันสามารถเริ่มต้นได้ด้วยการทำสิ่งเล็กๆ คนสำเร็จไม่รอให้มีแผนที่สมบูรณ์แบบ พวกเขาเริ่มเลย เรียนรู้ไปทำไป เหมือนเจฟเบโซสเริ่ม Amazon จากโรงรถ หรือมาร์คซักเคอร์เบิร์กที่เริ่มทำ Facebook จากหอพักนักศึกษา เพราะ mindset ของพวกเขาคือ สิ่งที่ทำเล็กๆ ในวันนี้อาจเปลี่ยนแปลงโลกในวันข้างหน้าได้ ไม่ว่าคุณจะมีความฝันที่ใหญ่แค่ไหน สิ่งสำคัญคือการเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ที่คุณทำได้ โดยไม่ผัดวันประกันพรุ่ง หรือหาเหตุผลมาหยุดตัวเอง เพราะไม่มีใครรู้หรอกครับ ว่าระหว่างทางจะเกิดอะไรขึ้น บางทีปลายทางนั้นอาจยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คุณเคยฝันไว้ก็เป็นได้ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คุณคิดว่า mindset ข้อไหนที่คุณยังไม่มีบ้างครับ แล้วคุณพร้อมไหมที่จะเปลี่ยนมันตั้งแต่วันนี้ เพราะความสำเร็จมันไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือระบบความคิดที่คุณสามารถพิชิตความสำเร็จได้อย่างที่คุณต้องการ และความโชคดีคือ เราสามารถสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ทุกวัน
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องขายไอเดีย และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ